ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะโทรหาผม
พันเทพ จะเอาชา กาแฟหรือว่า
อย่าเสียเวลาเลยครับ ท่านที่ปรึกษาคุยเรื่องที่อยากคุยกับผมดีกว่า
20 กว่าปีมาแล้วนะ นี่แกยังโกรธฉัน ถึงขนาดที่เรียกฉันว่าพี่บ้างไม่ได้เลยเหรอ
พี่งั้นเหรอ พี่ชายของผมมีคนเดียวครับ แล้วก็ได้ตายไปแล้ว เขาตายไปตั้งแต่วันที่เขาตัดสินใจทิ้งพวกเราตั้งแต่วันนั้นแล้ว
พัน กลับมาเมืองไทยนะลูก แม่ก็อยากให้ลูกเรียนที่นั่น แต่ตอนนี้ เราไม่เหลืออะไรแล้วนะลูก บริษัทก็โดนโกง โรงงานของพ่อก็กลายเป็นของคนอื่นไปแล้ว แล้วพ่อ ยังต้องมาช็อกแล้วก็ป่วยหนักขนาดนี้ พ่อเขาต้องการกำลังใจจากพวกเราจริงๆนะพัน กลับมานะลูกนะ แม่อยากให้ลูกกลับมาอยู่กับพ่อ พัน พัน
พี่รู้ไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมพ่อและแม่ต้องเจออะไรมาบ้าง เราต้องต่อสู้มากแค่ไหนอะ แม่ต้องรับจ้างซักเสื้อผ้าเพื่อหาเงินเลี้ยงดูผมแล้วก็หาค่ารักษาให้พ่อ
แกคิดว่าที่ฉันอยู่ที่อเมริกาเนี่ย มันสบายนักหรือไง ฉันต้องเรียนฉันต้องทำงาน ฉันต้องทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้ทุนมาเรียนต่อ แกคิดว่าฉันไม่ลำบากเหรอฮะแพน
แล้วพี่ทิ้งพ่อกับแม่ได้ยังไงอะ ถ้าพี่กลับมา ถึงเราจะไม่มีเงินเหมือนแต่ก่อน แต่อย่างน้อย เราก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
แพน แกนี่ยังโลกสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตางั้นเหรอ แต่ว่าตายไปด้วยกัน อย่างนั้นเหรอฮะ แกอยากให้ฉัน กลับมาร้องไห้กอดคอกันกับแก ที่แกต้องการ ทำอย่างนั้นใช่ไหมแกถึงจะโอเคอ่ะ ฉันถามหน่อยเหอะ ตอนนั้นถ้าฉันกลับมาเนี่ย เด็กอย่างฉันมันจะทำอะไรได้
พี่ก็เลยเลือกที่จะไม่ทำ และการที่พี่ไม่ทำก็ทำให้ผมได้เห็นว่าพี่ได้เป็นถึงท่านที่ปรึกษารัฐมนตรี ตอนนี้พี่ก็มีทั้งเงินและอำนาจแล้วนี่ครับ ขอบคุณนะครับ ที่ทำให้ผมได้เห็นว่าการที่คนเราเห็นแก่ตัวมันดีแบบนี้นี่เอง ผมไม่รู้ว่าพี่มีเรื่องอะไรอยากคุยกับผมนะ แต่ผมคงไม่มีอะไรอยากคุยกับพี่ ต้องขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะครับ ท่านที่ปรึกษา
ไม่มีอะไรหยุดอำนาจเงินผู้คนต่างพร้อมจะไล่คว้า
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
ไม่มีผู้ใดหลีกหนีอำนาจเงินพ้นด้วยไม้จะได้มา
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
และเงินก็ทำเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ราวกับเลขได้อย่างนั้น
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ